ไปเป็นดาราเพราะผู้ใหญ่เห็นแววเหรอ ไม่ใช่ แต่ไปเป็นดาราเพราะไปร่วมลงทุน ผัวเป็นดารามาตั้งนาน แทบไม่มีคนรู้จัก ที่ไหนได้ เขาชวนไปลงทุน ก็ดาราที่ชื่อกระดุมไง คนที่มาเป็นผู้ใหญ่ในงานมั่นน่ะเป็น spy เข้าทางผู้ใหญ่ให้ เลยได้ร่วมลงทุนกับเขา และได้เล่นละครกับเขา เห็นผู้กำกับ เขาเล่นหนังใหญ่ ก็เลยอิจฉา เลยอยากให้ผัวใหม่เล่นบ้าง เห็นผัวเก่า เขาได้เล่นฟอร์มยักษ์ไง ตอนนี้หนังคายอ้อทะลุ100 ล้านไปแล้ว กิจกรรมและรายทรัพย์ เคยดูอินฟูคนหนึ่ง อยากแสดงหนัง อยากเล่นละคร แต่ต้องควักกระเป๋าตัวเอง สุดท้ายนางต้องมานั่งทวงหนี้คนที่เธอยืมเงิน เพราะหมดตัว ต้องรอคอยฟังข่าวกันต่อไป ตอนนี้นางเงียบไปเลย พูดไม่ค่อยชัดคำแต่สวยน่ารัก คิดเหมือนกัน พอมีข่าวนี้มา เราก็หวนคิดถึงเธอคนนั้น เหตุการณ์จะซ้ำรอยเหมือนเธอคนนั้นไหมนะ ที่ต้องควักกระเป๋าตัวเอง เพื่อดันตัวเองไปเป็นดารา ถ้าเป็นเหมือนคนนั้น ก็น่าสงสารนางนะ ไม่รู้คิดยังไง ถึงอยากเป็นดารา ควรเอาเวลามาทำการพัฒนาวงหมอลำจะดีกว่า อย่างน้อยก็ยังมีงานจ้าง แต่เป็นดาราไม่ใช่นางเอกแถวหน้า แล้วใครจะจ้าง ก็ผัวใหม่ ไม่เป็นสับปะรดเท่าผัวเก่าทำมาหากินอะไรก็ไม่งอกเงย จะหยิบจะจับอะไรก็ต้องเป็นควักเงินให้ผัวเก่า ที่ผัวเก่าหาไว้ให้ เอามาลงทุนทำแต่กิจกรรมกับผัวใหม่อันนี้จางเวรกรรมติดจรวด มีจริงนะคะ ฉันเชื่อเรื่องเวรกรรม พยายามเข้านะ สู้ๆทำอย่างไงก็หาเงินเก่งเท่าผัวเก่าไม่ได้หรอก สมองมันคนละเบอร์จริงๆ นี่ก็เกินเบอร์ช้ำได้กลิ่นตุตุแล้วนะ ว่าเรื่องนี้นางไม่ได้เล่นละครฟรีๆแต่นางอาจเป็นผู้ร่วมลงทุนที่ไปเล่นละคร เพราะขอบทให้ตัวเองมีบทบาทในเรื่อง โดยการลงทุนร่วมเป็นผู้สร้างหรือเปล่า นานกูนึกว่ามีแววจะเป็นดารากับเขา ที่แท้เอาเงินยัด หมดแน่100 ล้านกลัวน้อยหน้าคนเก่าว่างั้น คิดอยู่เหมือนกัน เห็นคนเก่าเขามีสังคมดีๆ ก็กลัวแพ้ ใช้เงินซื้อสังคมดารา อัปเกรดตัวเองล้างน้ำ จะสงสารเธอดีไหม ไม่รู้ร้อยโปรเจกต์จะพาเธอไปทางไหนอีก พาไปปอกลอกให้หมดตัว แล้วก็เขี่ยทิ้ง สุดท้ายก็จะได้เป็นผู้ถูกกระทำโดยแท้จริง คำว่าเหลือแต่มอย กับรอยยิ้ม มันก็จริง คงอีกไม่นานแล้ว เราไปคอมเมนต์เมื่อเช้านี้ ว่าเราคนนึงแหละ ที่ไม่ดูติ่งพวกนางมาดา เราสั่นเลย บางคนมาขอเราเป็นเพื่อน ตลกมาก พยายามกันดันทุรังจริงๆ ความหมายมันเหมือนกันไหม ถามหน่อยเธอ เธอจะดันทุรังอยากเป็นดาราไปทำไม แค่เห็นผัวเก่าเป็นดารา เห็นผัวเก่าได้เล่นหนัง เธอก็อยากทำให้ได้ทัดเทียม ถึงขั้นควักกระเป๋าตัวเอง มาเป็นผู้ร่วมสร้างหนัง เพื่อให้ตัวเองได้รับบท เป็นแค่ตัวประกอบก็ยอม ขอแค่ได้อวดอ้างกับ FC ว่าตัวเองได้เป็นดารา ขนาดดาราเล่นมากี่เรื่อง ยังเจอปัญหาแบบนี้ แถมเป็นช่องหลากสี ที่สองคนนี้จะไปเล่นด้วย ขนาดจักรจันทร์ยังออกมาพูดเลยนะว่า กลับมาดูละครกันเยอะๆนะ จักจั่นก็จะได้มีงาน มีละครจ้าง ถ้าทุกคนไปดูแพลตฟอร์มอื่น จักจั่นก็คือเหงาใจมาก ไม่มีงานละครเลยช่วงนี้ เชื่อว่าทุกคนได้รับผลกระทบ ละครที่ว่าจะเปิดก็ชะลอกันหมด เพราะมันไม่มีคนดู เขาไปดูละครสั้น ไปดูซีรีส์กันเยอะ ไม่ใช่ ผัวรู้จักกับผู้จัด เลยบอกเขาเอาเมียมาเล่น อยากให้เมียเป็นดารา และอยากให้เมียร่วมลงทุน มันยิ่งร้อยโปรเจกต์อยู่ เน้นปอกลอก ไม่เน้นหาเพิ่ม หมดวันไหนมันก็ไป ใช้เงินเยอะๆ จะได้หมดไวๆ ถ่ายทำแล้วรอ on air ถึงจะได้เงิน และอะไรที่เกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นได้หมดระหว่างนี้ หน้าตาแบบนี้หรือ นางเอกละคร ภาพจากกล้องป้าแจ๋ว ใช้แอปหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ มันไม่น่าได้เป็นนางเอก ขออย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะ เพราะมันจะกลายเป็นว่า เราอาจจะเอาเงินไปลงทุนแล้ว ได้ค่าตอบแทนมาไม่คุ้ม คือกลัวจะเป็นแบบว่า มีคนเล็งเห็นว่า เออคนนี้พอมีเงินก็ชวนมาสิ จะได้มีทุนมาสร้าง แต่ของแบบนี้ ถ้าผลงานมันงอกเงยออกมา แล้วแป๊กไปไม่เป็นก็เข้าเนื้อเท่าที่ฝั่งผู้จัดหลายคนออกมาแชร์ประสบการณ์ คือมันยากมากนะ ขนาดผู้จัดหลายคนที่ดูรวย และเป็นที่รู้จัก ยังบอกเลยว่า เดี๋ยวนี้ยากขาดทุนย่อยยับ ละครช่องหลากสี ไม่ได้ดูสักที ถึงน่าจะเป็นผู้ร่วมลงทุนมันก็เจ๊ง จริงๆ แอบสงสาร แอบห่วงนางนะ นางยิ่งชอบโชว์โง่ และอวดฉลาด และคนผู้นั้นน่าจะรู้ปัญหานาง รู้ว่ามีเงิน แต่คิดไม่เป็น คนก็พากันชวนลงทุนทำโน่นทำนี่ นั่นมันจะไหวป้า แล้วนางก็แพ้ไม่เป็นดันทุลัง ดันทุลังไปเรื่อย ถ้าพลาดก็คงไม่กล้า ที่จะบอก FC อาจกลัวอายหรือไม่ทันเกมเขา เออ น่ากลัวนะชีวิตนาง ช่วงนี้ไปกันใหญ่ เละเทะลงเหวไปแล้ว ลงคลองออกทะเลไปเลย เพราะข่าวออกว่านางมีเป็นร้อยล้าน คนเลยเข้าหาเยอะ ในผัวจะคอยคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นทุนเมียมาเยอะอีก เงินผัวเก่าหาไว้ ให้เอาไปต่อยอดเป็นดารา ไม่ใช่เอาเงินผัวเก่าไปจ้างเขาให้ผัวใหม่เป็นดารา ใช้เงินละลายแม่น้ำเล่น ผัวใหม่เคยเห็นเล่นละครผ่านตาอยู่ ดูยังไงก็ไม่รุ่ง เอาจริงๆ ไม่รู้ผิดนะ ดูถูกเลย และไม่อคติ หน้าตาดี ขาวไม่เถียง แต่มันไม่มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะแสดงกองเล่นเต้นลำ แทบไม่อยากดู ละครปล้นเหนือเมฆของคุณบิน ผู้กำกับสุดหิน เดี๋ยวเธอไปเล่นเทคหลายเทคโดนดู เดี๋ยว FC ของคุณดาราใหญ่จะนำทัวร์ไปลงกับผู้กำกับละคร คราวนี้มันสนุกแน่ๆ ใช้เงินซื้อ connection ให้ผัวใหม่ และเพื่อแสดงให้ FC เห็นว่า เพราะคนนี้ที่ทำให้ฉันเป็นดารา เพราะอยากเอาชนะผัวเก่า เห็นแววแล้วว่า เจ๊งไม่เป็นท่าแน่นอน